ซึ่งแม่ทัพกุ้งคุณผู้ชมยังจำได้ไหมคะในสมัยที่ตอนที่ท่านยังนั่งตำแหน่งแม่ทัพอยู่เนี่ยตัวท่านเองเคยบอกเอาไว้นะคะว่าปราสาทตาควายที่โดนยึดไป ท่านจะเอาคืนมาให้ได้ก่อนวันที่ท่านจะเกษียณอายุราชการประโยคนี้คนไทยหลายคนเนี่ยยึดมั่นเลยนะคะว่าท่านจะทำแบบนั้นได้จริงๆแต่ว่าการเวลาผ่านไปตัวท่านเองเกษียณอายุราชการออกจากตำแหน่งไปแล้วแต่ว่าหลายคนยังคงรู้สึกว่าแล้วท่านจะกลับมาทำคำพูดนี้ให้เป็นความจริงไหมคะมีพยาบาลสาวคนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่ของพนมดงรักเธอตั้งใจลางานมาเลยนะคะเธอรู้ว่าบิ๊กกุ้งเนี่ยจะมาขึ้นปราศัยเป็นการปาฐกถาพิเศษที่โคราชตั้งใจลางานมาเลยแล้วก็เอาคำถามนี้ที่ยังคงค้างอยู่ในใจของเธอมาถามบิ๊กกุ้งทั้งน้ำตาเลยค่ะ
ก็อยู่ในหลุมหลบภัยค่ะ
ครับ
ลูกที่สองหนูก็อยู่ในหลุมค่ะ
ลูกที่สามมีไหมครับ
ลูกที่สามมีค่ะแต่ว่าเราออกนอกพื้นที่ไปแล้ว
อยู่คนละที่ครับ
ค่ะ
ครับเชิญ
วันนี้ตั้งใจลางานมาหาแม่ทัพโดยเฉพาะค่ะ มาบอกแม่ทัพว่า พวกเรารักปราสาทตะควาย แล้วแม่ทัพก็ให้คำมั่นกับเราแล้วว่าเราต้องได้ปราสาทตะควายคืนค่ะแม่ทัพคุณค่ะ
ขอบคุณครับปรบมือให้พี่ธัญพร
ระเบิดลูกแรกหนูก็อยู่ใน
คนนี้คือพี่ธัญพรค่ะคุณผู้ชมเธอเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการของโรงพยาบาลพนมดงรักของจังหวัดศรีสะเกษตัดสินใจมาเลยเพราะทราบว่าบิ๊กกุ้งเนี่ยจะมาบรรยายที่นี่ตัวเธอเองเป็นหนึ่งในผู้ประสบเหตุที่ต้องหนีตายตอนที่โดน BM 21 ยิงมาใส่ที่โรงพยาบาลพนมดงรักด้านบิ๊กกุ้งนะคะพอได้รับทราบนี้แล้วตัวบิ๊กกุ้งเองก็ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจจะทิ้งไปไหนแต่ว่าตอนนั้นต้องเอากำลังทหารไปยึดภูมะเขือก่อนพอจะกลับมายึดปราสาทตาควายเนี่ยมันเข้าสู่ช่วงหยุดยิงพอดีค่ะ
ตาควายเขาอยู่ตรงนั้น เขาอยู่ตรงนั้นด้วยความที่เขาสร้างแล้วก็ ฐานเขาอยู่ใกล้มาก เราต้อง เอากำลังนี้ไปยึดภูมะเขือก่อน ซึ่งเป็นพื้นที่เกือบ2 ตารางกิโลเมตรใหญ่มาก เอาพื้นที่ที่ดินเราคืนเยอะๆก่อน ก็เลยไปอัดภูมะเขือพอได้ภูมะเขือเสร็จย้อนมาเอาตาควายไม่ทันหยุดยิงก่อนครับเราก็เลยประกบไว้อยู่ที่ตาควายตาควายกลายเป็นว่าข้าศึกอยู่ข้างในตัวปราสาทเราอยู่ห่างจากตาควาย30 เมตรในระยะยิงหวังผลซึ่งเป็นหนึ่งในแผนที่แม่ทัพกุ้งจะเอาคืนแต่แม่ทัพกุ้งเกษียณพอดีและเหตุการณ์ที่จะประชุม UN ด้วยพวกเราไม่สามารถที่จะทำได้เพราะถ้าทำปุ๊บเราจะกลายเป็น ขัดข้อตกลงแล้วก็เขาจะไปร้องเรียนที่ UN ต่อก็เลยชะลอไว้นิดนึงจนกระทั่งบัดนี้
นี่คือคำอธิบายของบิ๊กกุ้งนะคะว่า
เขาอยู่นิดนึงนะครับกุ้งสั่งให้ปิด
ไม่เคยคิดจะทิ้งและความ
อืม
ตาเมืองทมเพราะมันวุ่นวาย
ตั้งใจที่มีว่าจะยึดคืนยังคงมีมาอยู่เสมอ
ปิดปุ๊บยึดเลย
ครับ
แต่สถานการณ์วันนั้นท่านอาจจะไม่ได้อธิบายอย่างละเอียดไง
เป็นของไทย 100% ปัจจุบันตาเมืองทม
ว่า
อืม
เขมรขึ้นไม่ได้แล้ว
มันต้องย้ายทหารไปช่วยภูมะเขือ
อันนั้น
และ
ห้าม
สมรภูมิ
พอจะกลับ
ขึ้น
สำคัญกว่า
มาใช่พอจะกลับมาปั๊บก็มีการลงนามหยุดยิง
อืม
เลยไม่สามารถที่จะเอาคืนมาได้ท่านก็ให้เหตุผลแบบลูกผู้ชายที่ยังคงต้องการปราสาทตาควายคืนเช่นกันค่ะ
ประชาชนตอนนี้ก็ความอึดอัดความไม่สบายใจยังคงอยู่นะครับยิ่งการรวมตัวกันเพื่อจะทวงคืนปราสาทตาควายนั้นถูกยกเลิกไป